สวัสดีค่ะทุกคน เมนูของเราวันนี้จะเก็บมาจากหน้าบ้านนี่แหละค่ะ อันนี้แม่ย่าปลูกไว้นะคะ ถ้าสะใภ้ยุโรปไปบ้านแม่ย่าก็จะเห็น เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่บางคนยังไม่รู้นะคะว่ามันกินได้ ภาษาฟินแลนด์เรียกว่า Kevätesikko นะคะ Kevätesikko เนี่ยกินได้ทั้งดอกและใบนะคะ ส่วนยางมันสำหรับคนที่แพ้นะคะอาจจะทำให้ระคายเคืองได้นะคะ ดอกและใบนิยมเอามาทำเป็นสลัดนะคะ ส่วนรากมันเนี่ยเอามาใช้แก้ปวดข้อได้ค่ะ ส่วนคุณประโยชน์นะคะ ก็บางคนก็เอามาตากแห้งทำเป็นชานะคะ เอาดอกมาตากแห้งทำเป็นชาค่ะ ทำให้นอนหลับฝันดี แก้ปวดหัวและแก้อาการตื่นกลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเนี่ยทั้งดอกและใบของ Kevätesikko เนี่ยเอาไปทำ สลัดในแบบของหญิงกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ กำลังอ่อนพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปล้างน้ำเย็นค่ะ ใช้ได้ทั้งดอกและใบนะคะ กินดอกไม้จะได้สวยค่ะ บางคนรู้แหละแต่หลายคนยังไม่รู้หญิงเชื่อว่าแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาแยกค่อยไปล้างนะคะ วันนี้จะเน้นสุขภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำในแบบของพี่เนี่ยค่ะ น้ำนะคะ ใส่เกลือค่ะ เอามะระแช่น้ำนะคะ ทิ้งไว้สัก5 นาทีค่ะ เพื่อความขมมันจะได้หายไปนะคะ หั่นครึ่งนะคะ ผักไม่ตามชอบเลยนะคะ แบบที่หั่นแล้วก็มีนะคะไอ้มะกอกดอกเนี่ยไอ้โอลิฟนะคะมีลูกเล็กๆจะใส่ทั้งลูกได้นะคะ ใส่หน่อย เนี่ยแช่น้ำเกลือ5 นาทีแล้วก็เอามาล้างน้ำนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเด้งดึงแบบนี้ จากนั้นก็ พริกไทยนะคะ เล็กน้อย น้ำมันมะกอกนะ เล็กน้อย เกลือ เล็กน้อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้นะคะ เป็นเพสโต้ซอสค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ดอก Kevätesikko ลงไปเลยนะคะ ทั้งดอกทั้งใบนะคะ อันนี้พี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าเบาๆนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เอาสลัดใส่จานเลยนะคะ โรยด้วยชีสนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่เหลืออีกเล็กน้อยค่ะ
เรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้คุณแม่ย่าคุณสามีแล้วนะคะ ดอกไม้จากสนามหญ้ากินได้จานแรกของเรานะคะ Kevätesikko ค่ะ เดี๋ยวหญิงจะมีเมนูต่อไปเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ กินได้แน่นอน 1,000,000%ค่ะ ผ่านการทดสอบผ่านการสอนจากผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเผื่อใครทำแล้วไม่กล้ากินนะคะพี่จะกินให้ดูค่ะว่าทำจริงๆนะคะ อร่อยมาก